ถ้าดูแล้วชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ
สนับสนุนได้ที่ Wallet ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า สี่ ห้า เก้า ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ กับ Mister WutX ทู นะครับผมกับเกม Ark Survival Evolved Easy อีกเช่นเคยนะครับผม ก็หลังจากคลิปที่แล้วนะครับผม พี่ก็ได้สร้างอ่าฟาร์มนะ ก็คือเป็นฟาร์มเบอร์รี่อ่ะเออ ตอนนี้ก็ผลิตภัณฑ์ก็มาแล้วเต็มเลย นี่มันฝรั่ง อันนี้ก็จะเป็นแครอทปะไม่ใช่ ดูกันนี่นี่อันนี้แครอทไม่ใช่ลืม เอออันนี้แครอทก็จะประมาณนี้นะ เออ อีกอย่างหนึ่งผมไปสร้างเพิ่มมา ก็คือที่เลี้ยงไอ้นี่นะทุกคน เป็นอ่าพวกหอยทากนะ ตอนนี้บ้านผมฝนตกหนักนะ นี่หอยทากพี่ก็ผลิตได้ดีอยู่สำหรับอ่าเออเขาเรียกอะไรแล้วไม่รู้เฮ้ยกูลืมเฉยลืมชื่อทุกคน เออ คือพี่ขี้ลืมนะทุกคน จะเอาไปเก็บก่อน ถ้ามีเสียงฝนตกรบกวนก็ขออภัยกันด้วยนะ วันนี้พี่จะไปเอาเจ้าหมีสักตัวหนึ่ง เพื่อเอามาฟาร์มเป็นบึกอ่า เป็นไฟเบอร์นะทุกคน ไฟเบอร์พี่มีน้อยนะ ดูดิ มีอยู่เจ็ดสิบไอ้ปะโถเอ้ยเราเตรียมของกันก่อน วันนี้เราจะเล่นตัวอะไรดีวะ หมาผมก็พาไปนู่นแล้ว โอ้โห ของก็เต็ม ไปอาเจนก็ได้นะ บ้านผมก็จะเสร็จแล้วนะ ดู ก็ทำไปเรื่อยๆแหละ บ้านพี่ก็ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรเยอะแยะนะสำหรับบ้าน ตอนนี้พี่ก็เลเวลค่อนข้างจะเยอะเลยนะ แปดสิบกว่าแล้ว แปดสิบสามแล้ว เออ พี่ก็ลงผ่านมาแล้วพัมเอ้ยพัมมาโอ้โหถ้ำเยติแล้วก็ถ้ำพิษนะทุกคน โอ้วิวสองน้อยเกิน ฆ่าเลยละกัน มันห้าวมันห้าวมันห้าวห้าวเลยหนูห้าวเหรอ นี่ แต่สีมันสวยนะทุกคน แต่มันเวลน้อยไง ดีพี่คาโน่ อยากได้อยู่เหมือนกันคาโน่ เอาหายเอายังยัง เอาคาโน่หนีไอ้บ้าเอ้ย คาโน่ถึงกับหนีนะเจอเรา เฮ้ยอย่ามาวุ่นวายดิโอ้โห มันจะเก่งนะไอ้ดิโพโดคัส damage ก็ไม่มีโอ้โหทำห้าว มันห้าวอ่ะมันห้าวตีนว่ะ ห้าวห้าวตีนใช่ปะห้าวตีนใช่ปะจัดการมันลูกพ่อ เอาลูกเราจัดการดีกว่า นี่ นี่นี่นี่ นี่ ถึงกับพับนะทุกคน เอาแก๊งอันโลอีกว่ะ พี่ก็ไม่ได้หวั่นอะไรอยู่แล้วนะ ก็งัดทุกตี้อะครับ คอมเมนต์น้องๆเข้ามาเลยนะทุกคน มาเอออืม พี่อึดอยู่แล้ววันนี้มา ขอบวกทุกตี้อะครับ ทุกตัวเลยเออ อืม มาดิ นี่นี่ นี่ ตายไป นี่คิดจะห้าวกับพี่ไอ้หนู นะน้องพี่ก็มีเยอะอยู่ เดี๋ยวพี่ขอปรับแสงแป๊บนึง คือตอนนี้พี่เล่นด้านนอกบ้านไง ในบ้านคนเยอะ ต้องออกมา ทำคลิปให้น้องๆดูด้านนอกเนี่ย ฝนก็ตกไอ้บ้าเอ้ย แต่เราก็ไม่ได้หวั่นอะไรอยู่แล้วนะ สำหรับน้องๆพี่ทำได้อยู่แล้ว ตอนนี้พี่นี่นี่นี่ เฮ้ยเวลสิบห้าโอเคเลยตัวนี้เลย ถือว่า perfect เลย perfect เลย ไปไหนแล้ววะ นี่ โอ้ยยืนสองขาได้ด้วย เฮ้ยแม่มือว้าวไอสัตว์เอ้ยอย่าขวางแม่มือมาแล้ว โอ้ยวิ่งไวซะด้วย damage มันไม่ต้องไม่ต้องพูดถึงนะ โคตรแรงอ่ะ แต่ผมใส่ชุดเกราะเหล็กไงเออ ลืมรีวิวชุดเกราะพี่นะ อาเจน อาเจนลูกพ่อ บทสงบสติอารมณ์ สงบสติอารมณ์ก่อน มันออกอาการเลยเนี่ยเฮ้ยมันก็อยู่นิ่งๆดิเฮ้ย มันไม่ฟังพ่อแล้วเหรอ ไปไหนแล้ววะ มันก็อยู่นิ่งๆเฮ้ย มันไม่ทำอะไรกูแล้ว มันก็เป็นอย่างไปกัดมันอีกโอ้ พอได้แล้วมั้งพอได้แล้วมั้ง เดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยว มึงพอได้แล้วเอ้ยไอ้แม่เอ้ย มันไม่ฟังเลยว่ะไอ้อาเจนไอ้เหี้ยเอ้ย อ้าวอ้าว นี่พาสซีฟแม่มเลย เออ อยู่นิ่งๆบ้าไอ้บ้าเอ้ย ล่อเกือบตายดอ โอ้โห โอ้เพิ่มมาสามเวลเองไม่เป็นไร พี่เอามาฟาร์มเฉยๆนะทุกคน ไม่ต้องซีเรียสอะไรเยอะแยะ นี่ เพิ่มความไวในการจับไปด้วย เฮ้ยเกือบตายแล้วนี่ อาเจนพี่มันไม่ยอมคนนะ สำหรับไอตัวที่สลบอยู่แล้วเออมันโหดมากนะ คือมันจะซ้ำอย่างเดียวเออ มันโหดกับคนที่ไม่มีทางสู้อ่ะเออ โคตรโหดเลย ลูกของพ่อ แม่เมย อะไรวะเนี่ย จะมืดแล้วเหรอ โอ้ จะมืดก็ไม่บอก รอประมาณกินน่องเดียวก็น่าจะตื่นแล้วเพราะพี่ใส่ยาคูณสิบไปด้วยไง ตื่นมาเถอะลูกพ่อ เออเดี๋ยวเราเอาหมีของเราไปลงถ้ำพิษกันเลยดีกว่านะ น่าจะ เอาไหวอยู่โอเคตื่นแล้ว เอาเนื้อมาบ้างดิ โอเค ประมาณนี้นะทุกคน รีเลือดก่อนจังหวะนี้ เกือบตายนะ ดีนะที่ผมพาสซีฟไว้ก่อนที่จริง น่าจะตาย อาเจนพี่มันดุ มันวิ่งแบบฟาร์มไปได้เลยนะ สำหรับเจ้าหมีแล้วก็ตอนวิ่งดูดิวิ่งโคตรไวอะ แต่ผมไม่ให้มันวิ่งไวก่อนแต่ตอนนี้ผมจะฟาร์มก่อนนะ โอเคไปไป กระตุกวิ่งจนกระตุกคิดดูคิดดู คิดดู เดี๋ยวแป๊บนึงน้องๆ stamina พี่หมด โอ้ยได้มาสี่ร้อยแป๊บนึง แป๊บเดียว ว่าไงอีเทเลเบิร์ดอีเทเลเบิร์ดอีเทเลเบิร์ด ว่าไง มาดิมาดิตบยืนตบได้ปะมา เอานึกว่ายืนตบได้ไอ้บ้าเฮ้ยลืม ฝนก็ตก มามามา มีอีกมีอีกมีอีกสองมามามาโอ้ยมามีอีกสามว่ะ ก็มาดิก็มาดิ เออเออ ว่าไง หลับไปดิ เฮ้ยพี่จะมาห้าวกับพี่ เฮ้ยตอนนี้ฝนเริ่มจะตกหนักไงนะทุกคน ได้ยินเสียงฝนปะ น่าจะได้ยินอยู่เย้ย งั้นเดี๋ยวก็ไปเจอกันหน้าถ้ำเลยนะทุกคน แล้วก็พี่ก็จะตัดไปตอนที่ฝนแรงด้วยเออ คือฝนมันตกไง เดี๋ยวอ่าน้องๆจะดูเกมไม่สนุกนะ เนี่ยถ้ำอยู่ด้านล่างพี่เนี่ย งั้นเดี๋ยวพี่ลงไปด้านล่างถ้ำก่อนละกัน แล้วก็ค่อยตัดนะ นี่นี่นี่ทำอยู่นี่เฮ้ย งั้นเดี๋ยวมาเจอกันตอนที่ฝนหยุดแรงก่อนนะเออให้มันแรงก่อน ตอนนี้ตกหนักเลย แล้วพี่ก็กดคูณสองให้เรียบร้อยด้วยนะเดี๋ยวก็มาเจอกันนะทุกคนไปตัด ก็ ตอนนี้บ้านพี่ก็ฝนแรงเลยนะ ก็ก่อนอื่นนะครับผมก็มารีวิวชุดพี่ก่อนนะ ก็ส่วนหัวก็สองร้อยหกสิบแปดนะ อ่าส่วนของพลังป้องกันนะทุกคน แล้วก็ชุดเกราะก็สามร้อยกว่านะ แล้วก็กางเกงก็สองร้อยกว่านะก็น้อยมากตอนนี้กางเกงก็อยากจะได้ดีกว่านี้นะ ก็รองเท้าก็เกือบสี่ร้อยนะทุกคน ส่วนแขนก็คือถุงถุงมือนะก็คือสามร้อยกว่านะ ก็คืออยากจะบอกข่าวร้ายข่าวร้ายก่อนนะทุกคน คือถ้ำพิษเข้าไม่ได้นะทุกคน เออ หมีเราตัวใหญ่เกิน เราก็มาอยู่ตรงนี้นะ นี่ ก็คือเกาะขาโนนะ เดี๋ยวเราจะเอาน้องหมีเราไปเล่นนะลองดูดิว่าจะสู้เขาไหวหรือเปล่า ก็จะมีพวก อ่าแมลงป่องขาโนอาเจนแรปเตอร์ อะไรอีกวะ แล้วก็ทีเล็กเออ โหดสุดก็น่าจะเป็นทีเล็กมั้ง เฮ้ย เฮ้ยถือว่าโอเคเอาเรื่องอยู่นะ เฮ้ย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 ฟาร์มไปเลย ขากลับผมต้องกลับด้วย อาเจนแล้วมั้งของเต็ม เออลืมบอกมีเสือด้วย เฮ้ยอาเจนไล่เสือว่ะโอ้โห มานี่มานี่มานี่ เดี๋ยวพี่จะไล่ทุกทุกทุกตัวบนเกาะเอง มานี่มานี่นี่ บอกเลยหมีนี่ สำหรับฟาร์มเป็นไฟเบอร์ ล้วนๆนะ เดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดู อัพก่อนอัพก่อน stamina ต้องมาจังหวะนี้ ดูไฟเบอร์พันกว่าแล้วทุกคน แป๊บเดียวนะ เมื่อกี้ทุกคนก็เห็นผม พี่ตีไป กี่ครั้งเองเมื่อกี้ ได้มาเยอะขนาดนี้ดูดิ บอกเลยคุ้มมากนะ แล้วก็แนะนำเลยไม่ต้องไปลำบากทำไอ้นี่นะ เป็นอ่าน้ำน้ำหวานนะน้ำผึ้งอ่ะเออ จับเนื้อเนื้อน่องเนี่ยเออง่ายสุดสำหรับพี่นะ นี่ไงแก๊งคาโน่พี่มาแล้ว นี่ไงนี่ไงทำอะไรกันอยู่เอาเอาแตกสองทุกคน เออ ทำอะไรไม่เกรงใจพี่เลยนี่ถิ่นพี่เอาถิ่นเขาถิ่นเขาลืมตัวไป แต่พี่มันเจ้าถิ่นแล้วตอนนี้ ด้านหน้ามีประเด็นว่ะ ก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ นี่นี่แตกไปแตกไป อ่อนแอก็แพ้ไปนะ พี่เนี่ยของจริงนะครับน้องๆพี่อวยเยอะนะสำหรับเจ้าหมีตัวนี้นะเพราะมันอ่าใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างมากนะ ฟาร์มเบอร์รี่ก็ได้คิดดูแล้วก็ได้ทั้ง ไปต่อสู้กับคนอื่นก็ได้นะ ดูดิของโคตรบานเลยเด้งมา สำหรับตัวนี้สู้กับอัลฟาได้เปล่า พี่ก็มองว่าสู้ได้นะ เออสู้ได้อยู่ตัวนี้อ่ะ โหดอยู่บอกเลยโหดโหดอยู่ ดูดิพี่ไม่ต้องฟาร์มแล้ว เบอร์ไอ้ไฟเบอร์เนี่ยเอาตัวนี้มาคือจบรู้เรื่อง แต่จังหวะนี้พี่ต้องฆ่าเจ้าตัวนี้ก่อนสีสวยมาก มันมันเด่นกว่าพี่อะครับน้องๆต้องเข้าใจพี่ด้วยนะ ใครเด่นกว่าก็คือต้องตายอะเออ อย่าให้มันอยู่รอดนะใครเด่นกว่าพี่อะ พี่ไม่ชอบนะ สวัสดีครับพี่เสือสวัสดีสวัสดีสวัสดี เราชื่อหมีนะ หมีนะ ออกเสียงให้ถูกด้วย นี่นี่ข้ามายึดเกาะแล้ว นี่นี่พับพับหมดบอกเลย นี่โอ้ยตรงนี้น่าสนุกว่ะ แมลงป่องโคตรเยอะ นี่ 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 นี่เอาไปเอามา เข้ามา ตอนนี้พี่ไม่เจอทีเล็กเลยนะ อยาก อยากบดอยากเจอทีเล็กอะจังหวะนี้ stamina ไปก่อน โอ้ยของโคตรเยอะ เดี๋ยวพี่ต้องทิ้งบ้างแล้วแหละเฮ้ยรีเลือดโคตรไวอะครับ เก็บอะไรบ้างดีนะ เก็บมาเก็บมา ไฟเบอร์ไฟเบอร์ของสำคัญเจ็ดร้อยแหละ ทิ้งให้หมด นี่ แล้วก็ฟาร์มกันต่อ บอกเลยไฟเบอร์พี่นี่โคตรเยอะ raptor นี่มันตัวไร้ค่านะเออดูดิ บูตอนก็พี่มองว่ามันไร้ค่านะใครเล่นบูตอนอะ พี่ไม่แนะพี่ไม่แนะนำให้จับนะ เพราะมันไร้ประโยชน์มากนะมันทำอะไรไม่ได้เลย ถ้าจะจับแนะนำจับ หมาป่าดีกว่า สำหรับเสือพี่ก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ เพราะมันไม่โหดนะทุกคน มันไม่โหดแบบเปี้ยงป้างอ่ะเออแบบ damage จ๋าอะไรอ่ะเออ พี่ว่ามัน damage น้อยมันไร้สาระเออสำหรับพี่นะ ไปไป อ้าวลงน้ำ ช้าเลย จังหวะนี้พี่ขอชาร์จ stamina แป๊บหนึ่งนะน้องๆ เพื่อพี่จะไปหวดกับสองตัวด้านหน้าเห็นปะโบกมือ bye bye แล้วว่าพวกเองไม่รอดแน่นอน จังหวะนี้วิ่งช้าเลยนะทุกคน วิ่งเลยเจ้าเสือนี้ไปเลยเพราะมันกระกระโปกเกิน พี่มาแล้วพี่มาแล้ว อืมเรื่องหนึ่งเอง ไม่ขนามือพี่หรอก เฮ้ยตรงนี้มีอะไรกันครับตรงนี้มีอะไรกันครับขอแจมด้วยคนครับ เอ้าพี่มาทีเดียววงแตกกันเลย นี่เอ้าเอ้าเอ้ามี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 ซุดมีซุด อ้าวล่วงหมดจังหวะนี้ด้านหน้ามีประเด็นอีก พี่ชอบมาอยู่กันเยอะๆครับมามาโอ้ยโคตรบันเลย อี พี นี้ กดกดตีอย่างเดียว อี พี นี้มาดิ เออ ใครอีกใครใคร ใครไม่รู้แหละ up damage ก่อนเฮ้ย ลืมดูเลือดว่ะเกือบตายไปไปเหมือนกันนะ มันมันเกินไง อ๋อพี่รู้แล้วทำไมเลือดมันเด้งเยอะ ดูด้วยเฮีย เลือดเท่าไหร่เองสี่ร้อยเอง แต่ถือว่าอึดอยู่นะ อาเจนอย่ามาห้าวแถวนี้ขอร้อง งั้นพี่ขออีกรอบนึงนะทุกคน อยากเจอทีเล็กอะครับแต่พี่ไม่เจอ ทีเล็กเลย เฮ้ยตรงนี้โอ้ยนี่ไงทีเล็ก บนถึงก็มาเลยสีขาวด้วยเปรี้ยงป้างเลยสวยมาก คาโน่สีนี้ก็สวยนะ อ้าวอ้าว นี่ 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 ออกไปก่อนออกไปก่อน ใครมาเพิ่มเพื่อนแอดเพื่อนอะไรโอ้โห ไร้สาระโอ้ ไม่รู้ใครนะพี่ก็ไม่รู้นะ นี่ มามาเล็บเอ็มใจ raptor ดิอีกทีเล็ก โอ้เวลห้าเอง ไม่ขนามือไม่ขนามือตบขอตบสักทีนี้ตบตบเอาไม่ใช่ตบโอ้โหกดผิด ตบตบตบทีเดียวโอ้โหหน้าหายไปดิโอ้โห นึกว่าจะเทพกว่านี้โอ้ ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าทีเล็ก จังหวะนี้ขอหนังแล้วก็คิตตินแล้วก็ไฟเบอร์ นี่ด้วย ที่เหลือทิ้ง นี่ มามารอบสองว่าไง ดูดิ ขึ้นสองร้อยกว่าสองร้อยกว่า ขนาดวิ่งผ่านนะทุกคน โอ้โหทีเล็กอย่ามาขวางนี่โอ้ โอ้ที่พระเจ้าจะวิ่งไอ้บ้าเอ้ย นี่นี่เดี๋ยวขอไปตบขาโนบ้าง อย่าขวางอย่าขวางต้นไม้ก็เอาหมด ขอตบขาโนบ้างนี่ ตบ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 โอ้ยไม่โดนมือสั้นเกินเฮ้ยไม่โดน ไม่โอ้ยมันตบยากจังวะอืมโดนโดนอืมหลับหลับหลับ พี่แนะนำให้ให้กัดดีกว่านะ ตบยากนะทุกคน มันต้องมีจังหวะด้วยถ้าจะตบอ่ะเหมือนพี่เสือตัวนี้พี่ตบหน้าหายแน่นอน เปี้ยงป้างทีเดียว มันก็จะร่วง เงิบดิเงิบดิ พี่นึกว่ามันแรงไงแบบวิ่งไปถึงตบป๊าบทีนึงแล้วก็หลับไปเลย ไม่รู้ที่ไหนได้ไม่หลับ ไป stamina หมดจังหวะนี้เอาไง เอาไงครับเอาไงครับ นี่ เวลนี่บอกเลยขึ้นเปี้ยงป้างกันเลย ไปเอาละ stamina นำเลย แป๊บเดียวห้าร้อยอีกแล้ว ไฟเบอร์สี่พันแล้วทุกคน โอ้ยโคตรเยอะ ขนาดแบบไม่ได้ฟาร์มนะแบบเออมาฆ่านะเออ เข้าใจ feel ปะแบบไม่ได้มาฟาร์มแบบจริงจังอ่ะ ถ้าฟาร์มแบบจริงจังน่าจะห้าพันกว่าไปแล้ว โอ้ยอย่ามาอย่ามากัดตูดพี่พี่ไม่ชอบ พี่ไม่ใช่สายเหลืองนะอย่ามาเข้าด้านหลังพี่ พี่มันชายทั้งแท่งไอ้บ้าเอ้ย อ้าวอาเจนอย่าหนีลงน้ำ โอ้ยทำไมมีแต่พวกกระจอกวะวันนี้ นี่ เสียดายนะสำหรับเจ้าหมีนะคือเลือดมันน้อยนะทุกคน ผมก็เออได้อยู่เลือดน้อยแล้วก็ damage แรงนะ ถ้าเลือดมันเยอะด้วยโอ้โหไม่มีตัวไหนเอาอยู่ เหมือนหมาป่าเออพี่ว่ามันขี้โกงนะ นั่นแหละที่พี่ชอบใช้มัน เอาอะไรวะเนี่ย เอ้ามันทำอะไรตรงนั้นวะ โอ้โหโคตรฮาเลย นี่เก็บมาก่อน โคตรเยอะบอกเลย ทิ้งได้ นี่ ไปต่อด้านหน้าคาโน่สามตัว เปิดถึงตบเปี้ยเข้าทีนึงนี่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  นี่เอ้าเองมาทำไมเพื่อนตายมาแล้วโอ้มาตายด้วยก็ไม่บอก เฮ้ยด้านหน้าเยอะว่ะ จังหวะนี้พี่ชาร์จมาแล้วตบไปหนึ่งที่ป้าบเข้าให้ ไม่มีตัวไหนสุดสักตัวหนึ่ง <laughs> มาอย่างเท่ไอ้บ้า เฮ้ยกลับหลังกลับหลังเฮ้ยเวล up อีกแล้ว ดูดิเวลขึ้นไวมากนะทุกคน แล้วก็เล่นสนุกด้วยนะสำหรับเกาะคาโน่นะ ก็มาฟาร์มกันได้นะทุกคน แบบฟาร์มเวลให้สัตว์อะไรอย่างนี้นะ ว่าไงพี่คาโน่ เอาเอาเอาถึงกับสุดนะทุกคน ถ้าพาหมาป่าพี่มาบอกเลยสองสามทีก็ล่วง stamina ไปก่อน stamina มัน อ่ารีไวมากนะ แป๊บเดียวก็ได้แล้ว ของนี่ก็เด้งเข้าตัวแบบรัวๆเลย ไป เราน่าจะพอกันแค่นี้ดีกว่า เพราะมันไม่มีอะไรมากนะสำหรับเจ้าหมีตัวนี้ก็ แนะนำให้จับกันนะคือมันโหดมากนะ ฟาร์มได้โคตรเยอะเลยทุกคน แบบมันไม่ต้องยืนโง่ๆแบบฟาร์มอ่ะเออแบบวิ่งไปฟาร์มไปอ่ะเออ คิดดูนะว่ามันจะสะดวกแค่ไหนนะทุกคน ดูดิ วิ่งแบบเก็บอ่ะเออ feel feel เหมือนกับอ่า เดี๋ยวนะแป๊บนึง feel เหมือนกับสามเขาอ่ะตอนวิ่งอ่ะแบบ ชนต้นไม้อ่ะเออเอาแท้น่ะ ประมาณนั้นเลยทุกคน แต่นี่มันเก็บไฟเบอร์ไง ตอนนี้ฝนมาอีกแล้วนะทุกคน เราก็ไม่หวั่นอยู่แล้ว ก็ สำหรับคลิปนี้พี่ว่าก็ ทิ้งท้ายไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะ ก็วันนี้ก็สั้นๆนะใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับผม แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมบาย ขอตบโชว์อีกทีอืม อืม อืม ไปแล้วครับทุกคน